กลับมาพบกับร้านอร่อยต้องมีแต่ค่ะ
ร้านอร่อยต้องมีแต่
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สึกิชิมะค่ะ
ซึกิชิมะพูดถึงซึกิชิมะก็ต้องอันนั้นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืมมงจา
ใช่มงจ้ามงจ้า มงจ้ามงจ้าพร้อมๆกันนะมงจ้ามงจ้า
มงจามงจา
มงจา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 สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมฮากาตะไดคิชินะคร
เย้
เยั
บแหมไม่ได้เจอตั้ง
้สวัสดี
สวัสดีค่ะ
นานเลยนะครับครับผมผม
ค่ะ
วันนี้จะพาเราตระเวนชิมในซึกิชิมะใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อครับวันนี้ผ้มศึกษาคู่มือร้านอร่อยต้องมีแต่มาเรียบร้อยแล้วนะ
โอ อ๋ออ๋อ
อ๋อเล่มนี้เหรอคะร้านอร่อยต้องมีแต่
ครับ อืม ครับผม
คุณเดกิชิ
ค่ะ
ครับ
เนาะแต่ว่าฉันก็อยาก
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไปอ่ะเอออยากไปจริงๆค่ะ
เป็นผมแล้วยังไงครับ ก็เป็นผมนี่แหละครับผมเอ่อฮากาตะไดคิชินะครับเอ่อผมเกิดที่โกเบครับ
ค่ะ
หา
อืม
จริงเหรอคะ
จริงสิครับ
โห
ครับผม
คนโกเบเหรอเนี่ย
เฮ้ยจริงๆเหรอคะ
จริงไม่มั่วนิ่มครับ
โอ้เพิ่งรู้นะคะเนี่ย
ผมอยู่โกเบจนถึงสองขวบเลยนะฮะ
โอ้
ครับ
โห
สมัยเด็กๆเนี่ยผมเกือบได้แสดงหนังโฆษณาจังหวัดฟุกุโอกะด้วยนะครับ
โอ้
เรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยนะครับ
ร้านอร่อยต้องมีแต่ร้านแรกในซึกิชิมะ
ช่วงกลางวันนะครับมีแต่ช่างทอเสื่อตาตามีแต่ไก่ย่างยากิโตริ
อืม
อร่อยมากเลยแหละครับ
โอ้
ช่วงกลางวัน
ช่วงกลางวัน
ใช่ครับ
มี
มีแต่
มีแต่
แต่
ช่างทอ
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 เสื่อ
เสื่อตาตา
เสื่อตาตา
ตาตามิ
มิแต่ว่าไก่
แต่ว่า
อ๋อ
ย่างยากิโตริอร่อย
ไก่ย่างยากิโตริ
โอ
มาก
อร่อยมาก
้
ไก่ย่างยากิโตริ
กลางวันทอเสื่อตาตามิกลางคืนขายไก่ย่างเสือตาตามิกับไก่ย่าง
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
โอ้
เป็นร้านที่แปลกมากๆเลยแหละครับ
เนาะ อืม
นึกภาพไม่ออกเลยล่ะค่ะ
งั้นก็ไม่ต้องนึกครับ
สรุปว่าในวันนี้เราจะไปหาร้านอร่อยต้องมีแต่ในเมืองซึกิชิมะกัน ช่วงกลางวันมีแต่ช่างทอเสื่อตาตามิแต่ไก่ย่างยากิโตริอร่อยมาก
สุดยอด
นอกจากนั้นยังมีร้านที่มีเมนูสตูอร่อยมากแต่ลำบากตอนจะดื่มน้ำนี่แหละ
อ้า
อือฮึ
เอาเอาเอา
โอ้โห
เอาเอาเอาเป็นไรครับเอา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 ครับ
โอ้โห ว้า
โอ้โห
ยน่ากินจังเลย
น่ากินน่ากิน
เออขอน้ำด้วยค่ะ
อืมขอน้ำด้วยค่ะ
พวกเขาทั้งสามกำลังเดินหาร้านอร่อยต้องมีแต่ในซึกิชิมะ
ก็น่าจะเป็นแถวนี้นะฮะ
ช่วงกลางวัน มีแต่ช่างทอเสื่อตาตามิแต่ไก่ย่างยากิโตริอร่อยมาก
จะว่าไป
อืม
ช่างทำเสือตาตามิก็ต้องนั่งท่านี้ใช่ไหมคะ
อืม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 เออใช่ครับอย่างที่เราเห็นนะฮะ
อย่างเงี้ยค่ะ อ่าแล้วก็มีท่านี้
โอ
ครับผม
ด้วยเข้าไปร้านทำเสือตาตามิจะเห็นนะคะแบบเนี้ย
ครับ
ทำแบบนี้ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเอออืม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 เออคุณซูซูกินี่เมาหรือเปล่าครับเนี่ย
วันนี้เห็นคือตั้งแต่เปิดรายการแล้วล่ะค่ะ
เออ
เออ
จริงๆนี่แหละค่ะปกติที่สุดแล้วนะคะ
ครับ เออใช่ครับแต่ภาพลักษณ์ไม่เหมือนที่เราเคยเห็นในละคร <laughs> ไม่เหมือนเลยนะฮะเรารีบไปหาร้านกันดีกว่านะครับ
งั้นเหรอคะ ช่วงกลางวันทอเสือตาตามิ
ครับผม ครับ
ก็ไม่น่าจะใช่ย่านร้านอาหารนะ
เหรอฮะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นย่านที่อยู่อาศัยคอนโดทั้งนั้น
อืมใช่นั่นสิมีแต่
อ๋อ
เลยนะคะ
ตึกสูงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับผม
เอออยู่ไหนนะ
ดูสิ
อืมเออนะฮะ
โอ้
นี่ไง
ครับ
ฮะ
มีป้ายว่าร้านทำเสือตาตามิด้วย
อ่าฮะ
เฮ้ยจริงด้วย
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะ จริงด้วย
งั้นเข้าไปดูดีไหมครับ
ก็ดีนะสิ
เอ้ก็เหมือนร้านเสือตาตามิธรรมดาเลยนะ
อืมเหมือนร้านเสือธรรมดาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ขอโทษนะคะโอ้โหตกใจหมดเลยอะ
อะไรครับมีอะไรครับฮะ
อะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุง
อ๋อสวัสดีครับลุงครับ
ร้านนี้จะใช่ร้านที่ช่วงกลางวันทอเสื่อตาตะมิแต่กลางคืนขายไก่ย่างจริงหรือไม่
ร้านนี้ใช่ร้านเสือตะตามิหรือเปล่าคะ
เป็นร้านทำเสื่อตาตามิครับ
โอ้ย
อ๋อ
อ๋อ
เนาะใช่ไหมคะ
เหรอครับ อ๋อแล้วทอเสื่อตาตามิกี่ปีแล้วล่ะครับ
สี่สิบปีแล้ว
โอ
โอ้ก็นานนะคะ
้ ตอนนี้ก็ยังทำเสื่ออยู่แล้วครับ
ก็ใช่แล้วล่ะครับ
อ๋อฮะ
ร้านเรานี่เปิดตั้งแต่ห้าโมงเลยนะครับ
เอ๊ะ
อ๋อร้านเปิดตั้งแต่ห้าโมง
เอ๊ะ
ครับ
ยังไงคะตรงไหน
ก็เปิดตรงนี้แหละครับ
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
ตรงไหนฮะ
ตรงนี้เหรอ
โอ้ยชักเข้าเขาแล้วนะ
อืมตอนนี้เป็นช่วงกลางวันนะครับก็จะทำเสื่อตาตามิอย่างนั้นเหรอฮะ
อ๋ออ๋อ
อ่าใช่แล้วล่ะครับ
มีแต่ช่างทำเสื่อนะครับตอนนี้ก็ยังเหลืออีกหลายชั่วโมงเลยนะฮะ
ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
เรารอตอนห้าโมงเย็นกันแล้วกันนะครับ
หา
เออแล้วค่อยย้อนกลับมา
ไหนๆก็มาที่นี่แล้วก็ยังมีอีกร้านหนึ่ง
อืม อ๋อไม่ให้เสียเวลาเปล่า
ถูกต้องครับ
โอ้ยอย่างนี้
อืม
ผมจัดโปรแกรมไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวห้าโมงเย็นพวกผมแวะมาใหม่ก็แล้ว
นี่เองอ่ะ
เออเออเออ
กันนะครับ
จะแอบกลับมาดูอีกรอบหนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวมาใหม่
คะ
เออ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 แล้ว
นะคะ
แล้วเจอกัน
แต่แล้วแต่
เดี๋ยวมาใหม่ค่
นะคะ เดี๋ยว
ครับ
ะ
มาใหม่ค่ะ
ผม แหม งั้นเราไปตามหาร้านที่สองกันดี
ค่ะ
อืมแถวๆนี้หรือ
กว่านะครับ
ค่ะ
เปล่าคะ
ใช่แล้วครับ
ไปเลยไปเลยไปเล
ร้านที่สองนะครับเมนูสตูอร่อยมากถ้าอยากจะดื่มก็ลำบากหน่อยนะครับ
ย เอ๊ะ
เอ๊ะ อืมยังไงอ่ะ
เมนูสตูอร่อยมากๆแต่ถ้าอยากจะดื่มก็ลำบากหน่อยนะครับ
นั่นน่ะสิคะ ไม่มีน้ำเห
อืม
ครับ
รอ
สงสัยไม่มีน้ำให้กินแน่
ผม
แล้วถ้าหิวน้ำล่ะคะ
เลย
คงต้องวิ่งไปซื้อที่อื่นแล้วนะฮะ
พวกซุปหรือสตูเนี่ยฉันก็ชอบนะคะ
แต่ถ้าหิวน้ำก็ต้องลำบากใช่หรือเปล่า
อืมฮะ อืม
ใช
ล่ะ
แห่มดูหน่อมแนมมากเลยนะครับ ไม่เคยเห็นลูกแบบนี้จริงๆเลยนะครับใช่ครับเอาละครับแล้วร้านนี้นะครับเขาว่าอยู่ตรอกด้านหลังถนนมงจานะฮะ
เอ๊ะ
แล้วเราไปหาร้านนี้กันดีกว่านะครับ
เออเอ๊ะ อ่า
เราต้องเดินย้อนกลับไปเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋
โห
ครับ
อโถ
โอ้ยพาเดินย้อน้ไปย้อนมา
เอ ย
อย่าบ่นครับตามมาฮะ
และหลังจากนั้น
มาแล้วครับแล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะฮะ
อืม โอ้ยพาเดินซะเหนื่อยเลยอ่ะ
นั่นน่ะสิค
ครับผม
มันที่เดียวกับตอนเปิดรายการนี่
ะ
เลยครับครับใช่แล้วครับมายืนตรงนี้อีกรอบหนึ่งถือเป็นการ
นาตรงเนี้ย
restart กันเลยฮะ
อ้าวโอ้
restart โอเคนะ
ย
ครับ
โอ้ยเข้าใจพูดนะเนี่ย
ใช่ครับ
เฮ้ยแต่จะทำไปเพื่ออะไรกันน่ะ
เออ ครับ แล้วชอบทานพวกสตูหรือเปล่าครับ
โอ้ยชอบมากเลย
อืมชอบมากเล
เหรอ
ค่ะ
ย
ครับ
ถ้าเป็นพวกสตูที่ต้มเปื่อยๆเนี่ยยิ่งดีใหญ่
อ๋อฮะ
เฮ้ย
เลย
โอ้
ใช่แล้
เนาะ
เหรอครับเออแล้วได้แวะมาถนนมงจาบ่อยหรือเปล่าครับเนี่ย
ว อืมไอไม่นะคะไม่
มาบ่อยไหมฮะ
อืม
เลยค่ะ
ฉันมาแค่เดือนละครั้งเองละมั้งคะแล้วก็ไม่เคยมาตอนกลางวันแบบนี้ด้วยนะ
ครับ อ๋อฮะ อ๋อปกติมากลางคืนอย่างนั้นเหรอฮะ
เออค่ะตอนกลางวันเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยโอ้เพิ่งรู้นะ
ครับ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นร้านอาหารทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ น่าทานมากเลยอ่ะ
อ่าครับผม ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแวะไม่ได้นะครับเขาบอกแวะไม่ได้ฮะ
โอ้ย อ้าวนั่นสิ
ตอนห้าโมงเย็นเนี่ยเรามีนัด
ใช่ค่ะ
อืมใช
กันนะครับ
ต้อง
่
อย่าลืมนะครับ
กลับไปที่ร้านเสือตาตาหมี่ค่ะ
อืม
เออเออเออ
อ่านี่ครับมีหลายแบบเลย
อุ้ยดูสิ
ไอ้เอาไว้เวลาทำมงจายากิที่บ้าน
อ๋อเหรอครับ
เอ้ยน่ารักดีจริงๆเลยอะเนอะสวัสดีค่ะ
อ๋อ อืมสวัสดีค่ะ
ขอดูหน่อยนะครับ
อ๋อตามสบายเลยครับแล้วมีหลายแบบหลายขนาดให้
อืม
เหรอฮะ
เลือก
มีให้เลือกเยอะเลย
อันนี้สำหรับใช้กับฮอตเพลทนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
เป็นเป็นไม้อย่างนั้นเหรอฮะ
เห็นไหมครับสวยมากเลย
อืม
ของร้านนี้ทำเองด้วยเหรอ
ร้านเรา
โอ้
ครับเนี่ย
ทำเองครับ
ย
อ๋อเหรอครับครับ
ใช่แล้วครับครับ อ๋อครับ
ดีครับดี
อันนี้ทำจากไม้ไผ่นะคะ
ใช่ครับทำจากไม้ไผ่
ครับผม
โอ้ดูสิ
ครับ
อ๋อฮะ
เขาเหลาได้บางมากเลยค่ะ
ครับครับ
ครับ
ใช้แบบไม้กระทะไม่ถลอกด้วยนะ
เออคุณตาคะแล้วภาพวาดที่อยู่ในร้านนั้นน่ะมันอะไรคะ
ฮะ อ๋อ
หืม
ผมเองครับผมผมวาด
ฮะ ฮะ
จริงเหรอ
โอ้
เอง
โอ้โอ้ตาย
ยโน่นนะเหรอ
ครับ
วาดเองเหรอคะ
ใช่ครับ
โน่นไง
อุ้ยงั้นขอเข้าไปดูหน่อยสิคะคุณตา
นี่ล่ะ ฮะ
รูปไมเคิลแจ็คสันเต็มๆเลยอ่ะ
โอ้
อ่า
โอ้โห
อ่ะโอ้โห
นี่นี่ฝีมือผม
วาดเองจริงๆเหรอคะเนี่ยโอ
อ้าวไม่ได้โม้วาดเอง
ไม่โม้
ย
เก่ง
นะฮะ
นี่
มากเลย
มากคุณ
โอ้ย
เห็นไหม
จิโร่ก็มีอะสวยมากเลยล่ะค่
งั้นผมขอ ครับ
ครับ
ะ
เออ
โอ้โหสุดยอด
ใช่ครับสวยมากผมขอถามตรงๆเลยกันแล้วกันนะครับ
ครับครับ
รู้สึกหนวกหูบ้างไหมฮะ
ไม่เป็นไรครับ
คุยกันลั่นล้านเลยนะครับเนี่ย
โอ้ผมไม่ค่อยได้ยินอยู่แล้วครับ
แหมน่าท่าทางหนวกหูน่าดูนะครับ
คุณเทราโมโตเจ้าของร้านนี้เป็นนักวาดภาพด้วยปากกาด้ามเดียวที่โด่งดังในย่านนี้ ถือเป็นหนึ่งเดียวในเมืองซึกิชิมะ
โอ
เออเป็นไงครับเป็นไงครับ
้ย
สุดยอดเลยคุณตาคะรูปคุณซาซากิก็มีด้วยเหรอคะ
อ๋อ
เออวาดได้น่ารักมากเลย
ผมวาดให้คุณด้วยก็ได้นะเดี๋ยวผมวาดให้เองครับ
โอ้ยจริงด้วยจริงเหรอคะ
ใจดีด้วยฮะใจดีด้วย
โอ้โหจริงเหรอคะโอ้ยดีใจจังเลยค่ะ
แล้วก็เอามาแขวนโชว์ไว้ตรงนี้กับคุณวาตานาเบ้ไงดีหรือ
โอ้ได้ครับ
โอ้ยแขวนเอาไว้ตรงนี้ยิ่งดีเลยค่ะ
เปล่าล่ะ
ได้ครับ
เอ้ยรบกวนด้วยนะคะคุณตา
แหม แม่
นี่คือภาพที่คุณเทราโมโตวาดให้ ทั้งหมดเป็นภาพไว้โชว์ทางร้านไม่ขายค่ะ
สรุปคือร้านนี้
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
น่าทึ่งมากเลย
โอ
ไม่นึกว่าจะมาเจอของดีกันนะครับ
้ ใช่แล้ว
ใช่
โอ้
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อันนี้แหละครับ
โอ้
น่าทานมากๆเลยนะฮะสวัสดีครับเออขอชิมหน่อยได้หรือเปล่าครับ
ว้า ว โอ้โห
สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
คุณไดคิชิ
อะไรครับอ๋ออ๋อแหมมีเปิดเพลงด้วยโอ้โอ้โหแหมเพลงนี้พอดีเลยนะฮะนี่ลำโพงของร้านใช่ไหมครับ
อ๋อ อ๋อ
เอ่อของ บี จี เอ็ม นะฮะครับ บี จี เอ็ม ครับ บี จี เอ็ม ครับ บี จี เอ็ม นิดนึงครับนิดนึง
นี่เพิ่งออกมาจากเตาเลยนะ
แล้วครับ
ครับ
เห็นไหม
ทานมงจามงจาแล้วเนี่ยทุก
โอ้
อ่าครับเอ่อครับเมลอนปังเพิ่งอบใหม่ๆนะ
คนเนี่ยก็ต้องแวะมาที่นี่นะครับ
อืมน่าทานมากๆเลยค่ะ
ฮะโอ้โห ใช่ครับ
โอ
นี่ค้รับเอาไปทานกันเลยมาแล้วครับเชิญรับไปเลยนะฮะ
โอ้ ยร้อนมากเลย
เออระวังฮะระวังร้อน
อุ๊ยจริง
ดูสิ
ครับ
ด้วยจริงด้วย
ยังร้อนๆอยู่เลยนะ
เงินทอนอย่าลืมฮะเงินทอนเงินทอนฮะ
ว้า
โอ้ยชิ้นเบ้อเริ่มเลยค่ะเดี๋ยวจะฉีกตรงหน้ากล้องให้ดูนะคะให้เห็น
ว
ครับผม
จะๆกันเลย
เอ้ยใช่ใช่
ดีครับ
ค่ะ
ใช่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 
ยั่วยวนเข้าไปยั่วยวนเข้าไป
นี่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 
โอ้
โอ้ยั่วยวน
อ่
โอ้โห
เข้าไปครับ
า
ดีครับ
ดูสิน่ากินจังเลย
เห็นไหมฮะ
ดูสิค่
โอ้ยมีความสุขมาก
อืม
ะ
เลยอ่ะ
นุ่มๆน่าทานมาก
อืม
แบ่งกันนะคะอืม
เลยอืม
อ
อืมื
ม
อืม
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 อร่อยมากเลย
อร่อยเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ
อร่อยมากเลย
โอ้ ด้านนอกมันกรอบๆด้วยนะคะเนี่ย
อืมใช่ค่ะ ข้างนอกผิวกรอบๆข้างในเนื้อนุ่มมากๆเลย
ครับผม
โอ้โหขอบคุณนะค
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ะ
นะคะ
ครับครับงั้นผมเปิด
มากเลยนะครับ
บี จี เอ็ม ต่อแล้วนะ
เหรอครับเข้าใจครับเข้าใจครับขอบคุณมากครับ
นะครับครับ
โอ้
เออเราก็ไปเรื่อยสนุกสนานแต่เราหาร้านสตูกันอยู่นะครับในตอนนี้นะฮะ
ย
อ๋อจริงด้วย
เออ
เขาบอกว่าอยู่หลังตรอกถนนมงจาคงไม่ใช่ตรง
โอ้
อ๋อ
นี้แน่เลยนะครับ
อืม
ใช่ครับตรงนี้คือเส้นหลักฮะ
อ๋ออ๋ออ๋อต้องไปด้าน
ใช่จริงด้วยค่ะ
ครับ
หลังตรงนี้ร้านมงจายากิเหรอคะ
ไม่ใช่มงจานะครับ
อ้าวไม่ใช่เหรอเอ๊ะ
เป็นร้านในซึกิชิมะแต่ไม่ใช่ร้านมงจา
อืม อ๋อ
นั่นเองนะฮะ
อ๋อใช่ค่ะ
ครับ
ร้านนั้นใช่หรือเปล่าคะเห็นไหมคะ
อ๋อนั่นสินะครับ อ้าวบางกันมิดเลย <laughs> ขอโทษนะครับคือผมจะมาทานสตูนะฮะร้านสตูร้านดังอยู่ตรงไหนล่ะครับ
อืม
เอ๊ะชื่ออะไรนะ
อะไรครับ
นาโนมิจิเหรอ
อ่ะฮะเอายังไงครับอยู่ไหนครับช่วยบอกหน่อยครับ
เอ๊ะ
ฮะ
อ๋อ
เอออยู่หลังซอยหน้านี้แล้วค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ฝั่งโน้นเหรอคะ
ใช่ค่ะเดินเข้าไปดูเองนะคะก็
ครับผม
อ๋อ
อ๋
จะเห็น
อะไรอะไรคะอะไร
อ
เอาเอาเดี๋ยว
จ้าอะไรจ้าอะไรจ้า
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ย
เดี๋ยวเด็กเขากลัวนะนี่มานี่เลยมานี่
พอนะครับเสียเวลานะครับเออเรารีบไปหาร้านดีกว่านะครับ
อ่าร้านนี้ล่ะ
อ๋อน่าจะเป็นซอยนี้นะครับ
โอ้ในนี้มีบงจาหลายร้านเลยจะอยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
หืม
โอ้ยมีแต่มงจามงจา
นั่นสิ
นั่นสิ
ไม่ใช่ซอยนี้เหรอฮะเนี่ย
งั้นไปซอยอื่นกันนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋อแล้วฝั่งนี้ล่ะ
อืม
ครับผมซอยนี้มีแต่มงจานะครับ
นั่นสิ
ฝั่งนี้จะมีไหม
อืม
อืมฝั่งนี้มี
อ่ะ
อ๋อ
ไหม
เอ้ยอันไหนนะ
ใช่
อืม
อ่ะเดี๋ยวนี่แหละครับนี่แหละ
เอ๊ะเฮ้ยซอยนี้น่าจะใช่นะ
อ๋ออ๋อเอ้าตรงนั้นมีคนมุงด้วยฮะ
จริงด้วย น่าสนใจจังเลยอ่ะ ต้องมีร้านอะไรอยู่แน่ๆเลย
เข้าไปทักหน่อยดีกว่า
อืม
ขอโทษนะครับ
อืม
ขอโทษนะคะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยมีป้ายอะไรคะนั่นน่ะ
ไหนไหนไหน
ตรงโน้นไงคะนั่นไงเห็นไหม
ฮะ โอ้ยจริงด้วย คนเพียบเลยอ่ะ
เขียนว่า
มุงครับ
นี่
กิวโมสึค่ะ
กิโมสึไม่ใช่มงจานี่
ไม่ใช่มงจานะ
ยิ่งอยากจะรู้นะคะ
เราเข้าไปถามเขาดูก่อนกันแล้วกันนะครับถ้าอยากรู้นะฮะ
อ่า อ๋อ
ฝากด้วยนะค
ไม่ต้องห่วง
ฝาก
ะ
ครับ
ด้วยนะคะ
ครับผมเอ่อสวัสดีครับ
ฝากด้วยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ เอ่อครับครับขอโทษนะครับขอโทษจากใจจริงนะครับ
อ่าเป็นไงบ้างเนี่ยอืม
เอ่อสักครู่ครับคืออย่างนี้นะฮะ
ไม่ทราบจะนั่งไหมคะ
เอาว่างแล้วเหรอครับ
ค่ะว่างแล้วสามคนนะคะ
อ๋อสามคน
อ๋อเออ
ค่ะว่างแล้ว
สามคน
ขอเออขอโทษนะครับ
ค่ะ
เออค่ะขอโทษค่ะ
ขอขอนั่งหน่อยนะครับ
อ่าค่ะ
ไม่ได้มาแซงคิวใช่ไหมครับเนี่ย
เชิญเลยครับ อาหารนุ่ม
สวัสดี
และนี่คือร้านกิวโมสึเกงกิที่คนมุงเต็มหน้าร้าน แล้วทำไมถึงต้องลำบากเวลาหิวน้ำด้วย
ร้านนี้ที่บอกนะครับว่าเมนูสตูอร่อยมาก แต่ถ้าอยากจะดื่มก็ลำบากหน่อยอะฮะ
อืมจะลำ
ร้านเรานะมีแก้วไฮบอลกับแก้วหูให้นะคะ
อ๋อเหรอครับ
ถ้าอยากจะดื่มก็ต้องไปซื้อเองนะ
เอา
หา
ฮะ
เดี๋ยวซื้อเข้ามาเอง
ฮะอะไรกัน
ฮะ ซื้อ
อ้าว
เนี่ย
เข้ามาเอง
ค่ะ
ซื้อมาเอง
ได้เหรอคะ
เดินออกไปเลี้ยวซ้ายก็จะเจอร้านชำไปซื้อมากินได้เลยนะ
อ๋อ
เอาเหรอครับ
คะเอาเลยค่ะไปซื้อมาเลยค่ะ
โอ้ ยโอ้ค่ะโอ้
ฮัลโหล สี่ล้านบาท
ย
เป็นไรเจ๊เป็นไรเจ๊ของขึ้นเหรอ อ๋อนี่ไง
อย่างนี้
เข้าใจ
โอ้ย
นี่เอง
แล้ว
แบบนี้
อ่ะ
นะฮะ
นี่เองอ่ะ
อ๋อ
เออคุณลุงซื้อมาเองเหรอคะ
นี่ไง พกมาเองเลย
โอ้
โอ้ใจใจ
ยสุดยอดลำบากออกไปซื้อที่อื่นมาแต่ว่า
มาก
service เราหน่อยได้ไหมล่ะคะเนี่ยฮะ
อ๋อฮะ โอ้ ย อื มไม่ไกลนะครับออกไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เออค่ะ ใช่ค่ะ
งั้นผมไปดูให้ก็แล้วกันนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
มันอยู่ติดกับร้านขายปลานะคะ
อ๋อเหรอครับขอบคุณมากครับที่บอกทางครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ใช่
ยินดี
ได้
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเฮียจัดให้เออเดี๋ยวทำรายการไปพลางๆก่อนก็แล้วกันนะครับชิมแล้วคอมเมนต์ไปด้วยนะ
ใช่ค่ะ เออค่ะ
อ๋อค่ะ
อย่าลืมนะอยากรู้
ค่ะ
คุณไดคิชิเนี่ยนิสัยดีจังเลยนะ
นั่นน่ะสิคะเป็นสุภาพบุรุษมากๆเลยค่ะ
ที่แท้อย่างนี้เองอ่ะ
ใช่โอ้
โอ้นี่ค่ะ
ย น่ากิน
โอ้
ได้แล้ว
จังเลย
ยใช่น่ากินมากเลยอ่ะ
อร่อยแน่นอนค่ะรับรองเลย
อุ้ย
ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
โอ้ยน่ากินมากเลยค่ะใช่ค่ะเอ้ย
และนี่ก็คือสตูรวมเมนูนำเสนอของร้าน นำเนื้อวัวสดๆมาเคี่ยวในโชยุนานถึงสามชั่วโมง
กินเลยนะคะ
เฮ้ ยเอ้ยกินเลยนะคะ
อืม
โอ้อ่า
อืมอืม นุ่มมากเลย
โอ้โห
อร่อยเนอะ
ละลายเลยอ่ะอร่อยมากอร่อยมาก
โอ้ยไม่เคยกินที่มันนุ่มขนาดนี้เลยอะค่ะ
เฮ้ย คุณไดคิชิเร็วหน่อยสิคะ
เฮ้ย อืมเร็วๆเข้า
มาแล้วครับ ผมไม่ได้ใจดีอะไรหรอกนะครับพอรู้จะมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยก็รีบแต่งหน้าทำผมแล้วก็รีบมานี่ร้ายกาจมากเลยนะครับร้ายกาจจริงๆเลยละครับ สุดยอดเลยนะครับอุตส่าห์ใช้ผู้ชายอย่างเรามาซื้อของแบบนี้ได้เอองั้นเอาแพ็คหนึ่งเลยนะครับโอเคเรียบร้อย
อันนี้เลยค่ะอร่อยนะคะ
โอ้ยอะไรเหรอคะ
อ๋อ
นี่ปอดวัวค่ะ
อ๋อ
ปอดวัวเหรอ
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อ
อืมโม
โอ้โอ้โอ้
อะไรเนี่ยอืม
อืม
อืมแบบนี้ไม่เคยกินมาก่อนเนอะ
อืมหนึบหนึบดีอ่ะ
อืมอร่อยดีนะ
ใช่
อืม
แล้วอันนี้ล่ะ
อืม
อันนี้คะ
อันนี้ อืมอันนี้เป็นซี่โครง
อันนี้
วู้ คอลลาเจนทั้งนั้นเลยคอลลาเจนค่ะอืม
อืมนุ่มๆหนึบหนึบ
อืม อืม
อืมอร่อยดีจังเลย
อืม อืมอืม
มาแล้ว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 
อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากค่ะ
มาแล้ว มาแล้วนะครับ
อ๋อ สุด
เอ้ยสุด
อ๋อนี่ครับ
ยอด
ยอด
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมอ่าไม่เป็นไร
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
มาเชิญเลยครับ
เอาล่ะทานเลยนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
กินเลยนะคะอืมอ่าขอบคุณค่ะ
ครับผม มาครับครับครับคำไป
อืมอืม
อืม
อืม
บอกว่าคำไปแต่ไม่ยอมไปสักที
ฮ่า ชื่นใจค่ะ
อ่ะครับใช่ครับ
และทีนี้เราก็กินกันต่อนะคะ
อืม
ต่อเลยค่ะ
อืม
อืม
แหม อืมดูมีความสุขกันนะครับ
อืมอืม
ผมยังไม่ได้กินเลยนะครับ
จริงด้วยสิ
ใช่ครับเพิ่งกินเบียร์ไปอึกเดียวฮะ
งั้นต้องเร่งทำเวลาแล้วล่ะ
ว้าว
ใช่ใช่รีบกินเลย
สุดยอดมากเลย
มันนุ่มไหมล่ะคะ
อืมใช่ สุดยอดเลยอ่ะ อะไรครับเนี่ย
มันไม่มีที่วางนะคะแต่ว่าลูกค้าก็อยากจะดื่ม
ใช่
อ่าฮะ
กัน
เหรอครับโอ้เนียนมากๆ
แหมไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันล่ะค่ะ ก็ดูสิจริงไหมล่ะ
คุณป้าคุยเก่งมากเลยนะคะเนี่ย
เออ แหมเชิญเชิญดื่มนะคะขอบคุณนะคะ
อืมชื่นใจจริงๆเลย
ครับผมแหม
ที่แวะมาขอบคุณมากเลยค่ะเชิญดื่ม
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ครับครับดื่ม
เลยค่ะ
ขอบคุณค่
ครับดื่มครับดื่ม
ทำงานเหนื่อยๆ
ะ
ดื่ม
ขอ
ดี
ฮะดื่ม
ดื่มหน่อยก็แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมเอาเลย
อืม
จะได้ชื่นใจนะ
ข้างๆข้าง
ใช่ค่ะ
คะดื่มเลยค่ะ
อืม
ๆแล้วแขกคนอื่นน่ะ
อืมชื่นใจ
ร้านกิวโมสึเกงกิถ้าอยากดื่มเบียร์ก็ต้องเหนื่อยกันหน่อยร้านเปิดแค่สามชั่วโมงเท่านั้น
เราก็กลับมาที่นี่
ค่ะ
ฮะ
เดจาวู
เดจาวูเหรอฮะ
ก็ตรงนี้เคยมาแล้วยังไงล่ะ
ขอโทษนะครับต้องพาย้อนไปย้อนมานะครับขอโทษจริงๆนะฮะ
เออ อ่า ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ร้านที่เราพูดไว้ตอนต้นช่วงกลางวันมีแต่ช่างทอเสื่อตาตามิแต่ไก่ย่างยากิโตริอร่อยมากในร้านจะเปลี่ยนไปแค่ไหนกันน
อืม
เฮ้ย
ะ
เฮ้ยนั่นน่ะสิคะตอนนี้ก็ถึงเวลาเปิดร้านแล้วอ่ะ
อืมใช่
ตอนกลางวันเนี่ยจะเป็นร้านทำเสื่อตาตามินั่นเองนะฮะ
ก็ไม่มีอะไรมีแต่เสือตาตามิเท่านั้นน่ะ
ใช่ครับ
บรรยากาศไม่ให้เลยนะคะ
โอ้
อ่าฮะ
หรือว่าเขาไปย่างที่อื่นอ่ะ
นั่นน่ะสิคะ เออแต่ว่า
จะใช่เหรอครับ
อะไรคะ
เฮ้ยได้กลิ่นกันไหมคะ
อะไรครับ
เอ๊
ฮะเฮ้ย
อืมอืม
ะ
ได้กลิ่นแล้วครับ
อืมต่างจากตอนที่เรามาเมื่อกลางวันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อฮะ
โอ้ยจริงๆด้วย
อ๋อ
โอ
สิคะ
มาจากร้าน้นั้นแน่ๆเลยแหละครับ
นั่นสิคะ
อืมเอ๊ะ
อะไรครับ
เอ๊ะโคมไฟเหรอ
โคมไฟ
อ๋อ
ตอนแรกไม่มีนี่นา
ไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
อ๋อตอนแรกเนี่ยเป็นแค่ร้านเสือตาตา
อ๋อ อ๋อ
จริง
มินะฮะ
ก็มีแค่ป้ายร้านเสือตาตามิเท่านั้นน่ะ
ด้วย
อ่าเอ้ยแต่ว่า
ฮะ
มีแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย
ก็ตอนแรกมันไม่มีเลย
โอ้
ไม่มี
อ่ะ
ย
นะครับ
เพิ่งตกแต่งเหรอ
ป้ายร้านเสือก็ไม่มีแล้วด้วยอ่ะเอ๊ะ
อ่ะใช่ครับ
เอ๊ะ
ไปไหนอ่ะไปไหนแล้วอ่ะไปไหนเนี่ย
เออ ไหนดูข้างในสิครับเป็นยังไงบ้างฮะเป็นยังไงครับดูฮะ
ไอ้เปิดแล้วนะ
เอาเลยครับเปิดเลยครับ
ขอโทษนะคะ
เอ๊ะ
ขอเข้าไปดูหน่อยนะคะ
อะไรเนี่ย
อะไรครับตกใจ
อุ้ย
โอ้
อะไรครับ
กว้างขึ้นด้วยอ่ะ
โอ้
จริงเหรอครับเนี่ย
กว้างขึ้นด้วยเหรอ
กว้างขึ้น
เหรอฮะ
อุ้ย
จริงๆเออคุณตาคะ
โอ้ครับครับ
มันยังไงกันแน่
ที่นัดเอาไว้นะคะ
อ่ะครับ
เชิญเลยค่ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอา
เอ้า
แล้วคนเดิม
คนละคนกันนี่
คนเดิมไปไหนแล้วอะคะ
คุณลุงเขาเลิกงานแล้วก็กลับไปแล้วล่ะค่ะ
คือเดี๋ยวก่อนนะครับ
เออเออเด็กนั่นนั่นนั่นน่ะสิคะ
เรายังไม่เคยเจอกันใช่ไหมครับงั้นก็
อืม
เออ
สวัสดี
อ๋อ
สวัสดีค่
นะคร
สวัสดีค่
สวัสดี
ับ
ะ
ะ
ค่ะ
เออแล้วคุณพี่มาเปิดร้านตอนไหนไม่ทราบครับเนี่ย
ฉันมาเปิดร้านไก่ย่างยากิโตริตอนห้าโมงนะคะ
อ๋อ
อ๋
เหรอครับ
อ๋อคุณพี่คือเจ้าของร้านไก่ย่างเห
อ
ใช่ค่ะ
รอคะ
อ๋อเป็นอะไรกับคุณลุงอย่างนั้นเหรอฮะ
อ๋อ
ก็รู้จักแกมาตั้งแต่ฉันยังเด็กๆอยู่เลยล่ะ
โอ้
เป็นคุณลุงที่รู้จักกัน
เป็นคุณลุง
ใช่
เหรอ
นะฮะ
ค่ะ
คะ
ที่รู้จักกัน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋ออย่างนี้
นี่เอง
ครับผม
นี่เองอ่ะ
ช่วงกลางวันมีแต่ช่างทอเสื่อตาตามิแต่ไก่ย่างยากิโตริอร่อยมาก พอร้านเสื่อตาตามิปิดแล้วร้านนี้ก็ถูกจัดร้านใหม่ให้เป็นร้านไก่ย่างนั่นเอง ไก่ย่างนั้นเป็นสูตรดั้งเดิมที่ขายมานานสามสิบห้าปีแล้ว เป็นไก่ย่างที่มีความหอมนุ่มเนื้อฉ่ำซอสค่ะ เป็นร้านที่ทุกคนจะต้องมานั่งรับประทานกันอย่างอร็ดอร่อย
ทำไมถึงได้คิดมาเปิดร้านตรงนี้ล่ะครับเพราะอะไรเหรอฮะ
อืมอืม
เออเพราะคิดว่าถ้าเราทำร้านที่ขายเฉพาะกลางคืนเนี่ยมันคงจะดูน่าสนใจกว่านะคะ
อ๋อ
ฉันก็เลยตัดสินใจมาขอเช่าร้านของคุณลุงเขานะคะ
ครับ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 
อ๋อแต่ว่ามีชั้นสองด้วยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ค่ะคุณลุงอยู่ชั้นสองค่ะ
อ๋ออยู่บนนี้นี่เองอะอ๋อ
คุณลุงคุณลุงก็นอนบนนี้เหรอครับ
ค่ะเป็นบ้านแกค่ะ
อ๋อแกนอนอยู่บนนี้นะครับเป็นบ้านแก
ค่ะใช่ค่ะ ใช่
อืม
เอ่อก็เหมือนมีคนมานั่งห้องรับแขกเหมือนมาปาร์ตี้กันยังไงอย่างนั้นใช่ไหมครับอ๋อครับเข้าใจแล้วนะ
ใช่ค่ะ ค่ะถูกต้องแล้วค่ะ
<laughs> เหมือนมีปาร์ตี้ทุกวันเลยนะคะ
ฮะ ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ได้เวลาลองชิมไก่ย่างยากิโตริกันแล้ว เป็นบะช่อหน้าชีสนะคะ
ครับ
ว้า
ว้า
ย ไม้ใหญ่มากอะ
น่าทานมาก
ฉีกไม้ออกทานได้ค่ะทานได้เลย
ฉีกไม้ออกเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวสักครู่นะคะ นี่นี่จะลองให้ดูค่ะ
อุ้ย
โอ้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 
สักครู่เดียวสักครู่เดียว
โอ้ ย
ว้าว
โอ้ยน่ากินน่ากินน่ากินอืม
น่ากินจังเลย
ระวังลูกฮะ
ค่ะน่ารับประทาน
อ้าวอันนี้พลาดใช่ไหมคะ
เสียดายเสียดาย
มาก
เนี่ย
เดี๋ยวร่วง
เลยค่ะ
เฮ้ย
อ่ะงั้น
ครับครับ
นี่นี่
เออ
ฉีกขึ้นมาครับ
กินเลยนะคะ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
ฉีกขึ้นมาครับฉีกขึ้นมา
กินเลยนะคะ
ทานเลยค่ะทานเลย
ครับ
และนี่ก็คือเมนูขึ้นชื่อบะช่อหน้าชีส เนื้อไก่บะช่อที่ปรุงรสอย่างดีถูกนำไปย่างกับชีส
อืมชิ้นใหญ่สะใจดีค่ะ
ยังไงครับยังไงของคุณครับ
กินเลยนะคะ อืมอืม
เนื้อมันนุ่มมากเลยแล้วค่ะ
อื ม
อืม
สุดยอดเลยอ่ะ
อืมเยอะสะใจดีค่ะ
โอ้ยชีสก็หอมมากๆด้วยค่ะ
ใช่ครับ อืมอร่อยนะฮะ
อืมหนึบหนึบดีเนอะ
อืมอ่ะ ใช่ครับอืมอร่อยโดนใจมากอ่ะ
อืม อร่อยมาก
ไก่ย่างสูตรดั้งเดิมนะคะ
อืม
อืมไซส์กำลังดีเลยนะ
รับรองว่าอร่อยแน่ๆเลยนะคะ
อ๋อเหรอครับ
คะ
ลองค่ะลองนะ
อ๋อ
โอ้ดูสิคะเนี่ย
คะ รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
หยิบกินคำเดียว
อื
ค่ะ
พอดีเลยค่ะ
มเด็กๆน่าจะชอบนะ อืม
มันชุ่มเลยนะฮะ
อุ้ย น่ากินมากๆอ่ะ
โอ้ย มันชุ่มเลยอ่ะ
อืม อืมอืม เค็มกำลังดีเลยอ่ะอืม
เหรอครับ
กลับมาพอดีค่ะ
ใช่
อ้าวจริงเลยครับ
ฮะ
ค่ะ
อ๋อ
อ้าวคุณลุง
คุณลุงมาเหรอ
เออ
สวัสดีค่ะพวกเรา
อ๋อ
อ้าวฮะ
มาแล้วล่ะค่
อ้าว
ที่มาเมื่อกลางวันนะ
ะ
อ๋อ
คะ
อ๋อ
รู้จะได้ออกทีวีเลยไปอาบน้ำมา
อ้าวเหรอครับแหม เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เออ
เชิญเลยค่ะเชิญเลยนะค
เชิญเลยครับคุณ
โอ้ยคุณ
ะ
ลุง
ลุงคะแหมนึกว่าไปไหนมาอุตส่าห์กลับมาหานะเนี่ย
โอ้ย
อ๋อเหรอ
อ้าว
เยอะ
อ้าวอ้าวตาย
อ้าวไปไหนแล้วฮะ
อ้าวอ้าวยัง
ขอโทษค่ะ
อ้าว
ไงล่ะคะ
กลับมาหาเหรอ
ลุงลุงลุง
ปกติแกจะนอนเร็วนะคะ
อยู่ในนี้เหรอครับลุง
เออใช่
โอ้ย
แกนอนเร็วเป็นปกตินะคะ
อ๋อ
เออก็เลยได้กินไก่ย่างทุกวันสินะคะ
โอ้ยกินจนเบื่อแล้ว
โอ้
น่าจะกลายเป็นไก่อยู่แล้ว
เออแกพูดตรงดีค่ะ
ครับ
ร้านไก่ย่างแสนอร่อยร้านนี้ใครมาแถวซึกิชิมะอย่าลืมแวะมานะคะ
<laughs>